เติบโตเป็น 100% นี่หมายความว่ายังไงอะไรเติบโตบ้างครับตั้งแต่เราทำธุรกิจมาครับปีนี้เปรียบเทียบกับปีก่อนๆหน้านี้นี่ถือว่าเยอะถือว่าน้อยกว่าปีก่อนๆยังไง
All time high ของเรานะก็ ทุกไตรมาสผมยังมองนะทุกไตรมาสตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปอีกหลายไตรมาสเลยจะเจอ all time high ไปเรื่อยๆ
อะไรที่ทำให้เรามั่นใจขนาดนั้นครับ และตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณภักดีเหล่างามนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ MCA ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ
ครับผมยินดีครับ
ปีหนึ่งไวมากเลยครับคุยกันครั้งสุดท้ายเมื่อปีที่แล้วช่วงเดือนนี้เลยนะฮะกันยาตุลาตอนนั้นเนี่ย
ใช่
MCA ก็กำลังจะเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับตอนนี้ผ่านไป1ปีแล้วหลังจากที่เข้ามาจดทะเบียนแล้วเนี่ยเราเห็นการเติบโตเป็นยังไงบ้างเงินที่ได้จากการระดมทุนนะครับเอาไปลงทุนได้ความสำเร็จตามที่ตั้งเป้าหมายไว้หรือเปล่าครับ
ครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าการที่เข้าสู่ตลาดทุนเนี่ยทำให้เรามีเงินทุนในการขยายธุรกิจนะแล้วก็งานที่เราเคยคิดว่ามันจะต้องใช้ working cap ในการลงทุนอย่างงาน outsourcing พนักงานเนี่ยก็ทำให้สามารถธุรกิจเนี่ยเติบโตได้เป็น 100% นะแล้วก็เอามาใช้กับธุรกิจใหม่ๆแล้วก็เป็น new business ของเราด้วยอย่างการเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือ distributor ซึ่งก็สามารถสร้างรายได้ให้กับองค์กรได้ในระยะยาวครับ
ครับเติบโตเป็น 100% นี่หมายความว่ายังไงอะไรเติบโตบ้างครับ
ครับก็จริงๆในภาพรวมนะฮะก็จริงๆต้องบอกว่ากิจกรรมทางการตลาดและดิจิทัลเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งงาน outsourcing พนักงานเนี่ยโตขึ้นประมาณสัก 100% จากเมื่อปีที่แล้วเนี่ยต้นปีเนี่ยเราได้รับงาน outsourcing พนักงานจากบริษัท PepsiCo
ครับ
Frito-Lay อย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็สีโจตันแล้วก็ Moccona อย่างเงี้ยฮะก็ทำให้งานนะแล้วก็มูลค่าในเรื่องของกิจการเนี่ยโตขึ้นอย่างรวดเร็วครับผม
ครับเดี๋ยวก่อนที่ไปดูธุรกิจที่ MCA มีการทำอยู่นะครับอยากพูดถึงเรื่องของรายได้หน่อยฮะ หลังจากที่เข้าไปจดทะเบียนแล้วนะครับรายได้เนี่ยเติบโตเป็นยังไงบ้างก่อนเข้าตลาดกับหลังตลาดเห็นความเปลี่ยนแปลงที่แตกต่างกันยังไงบ้างครับ
ใช่ครับผมก็เงินทุนที่ได้มาโอกาสเติบโตก็เยอะขึ้นปีนี้เราตั้งเป้าว่าจะโตจากปีที่แล้วทั้งหมด
ครับ
30% นะปีที่แล้วเราจบที่400กว่าปีนี้คิดว่าน่าจะสัก600กว่าซึ่งก็มั่นใจว่าอีกไม่กี่เดือนที่เหลือเนี่ยปิดได้แน่นอนครับผม
ครับ ครับอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาไล่เรียงธุรกิจกันหน่อยนะครับว่า MCA เนี่ยก็มีธุรกิจที่หลากหลายนะครับทั้งเรื่องของการทำ Digital Marketing มีเรื่องของ Distributor แล้วก็มีหลากหลายธุรกิจเลยฮะอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าในช่วง1ปีที่ผ่านมาแต่ละธุรกิจเห็นการเติบโตที่น่าสนใจเป็นยังไงครับ
ครับผม MCA มี 5 กลุ่มธุรกิจหลักๆนะกลุ่มแรกก็คือกิจกรรมทางการตลาดและดิจิทัลกลุ่มที่ 2 ก็คือในเรื่องของการทำ Packing and Logistics กลุ่มที่ 3 ก็คือในเรื่องของพนักงานแนะนำสินค้า กลุ่มที่ 4 คือพนักงานจัดเรียงสินค้า แล้วก็ธุรกิจที่ 5 ที่เกิดใหม่นะครับเมื่อปีที่แล้วก็คือในเรื่องของการเป็นตัวแทนจำหน่ายครับผม
ครับ แต่ละธุรกิจเป็นยังไงครับเล่าให้ฟังทีละธุรกิจเลยได้ไหม
ครับก็เล่าเรื่องตัวแทนจำหน่ายก่อนเพราะว่าเป็นธุรกิจน้องใหม่นะแล้วก็เราเองก็เตรียมตัว
ครับ อืม
และเราก็อยากใช้ expertise ที่เรามีอยู่เนี่ยขยายในเรื่องของ service ใหม่ๆก็เราเองก็ต้องขอบคุณลูกค้านะก็ทำให้เราได้มีโอกาสนะฮะได้ทำงานก็อย่างแบรนด์ในส่วนของบริษัทสยามเฮลท์ Smooth E Dentiste ยาสีฟันน้องลิซ่านะก็ได้มีโอกาสเข้ามาดูในส่วนของยาสีฟัน
ครับ
Dentiste เนี่ยทั่วประเทศใน Channel ที่เป็น Traditional Trade
อืม
ก็ได้จดหมายแต่งตั้งอย่างเป็นทางการเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเองครับก็
ครับ
คิดว่าเดี๋ยวรายได้คงเริ่มทยอยเข้ามาแล้วแหละในเรื่องของ Q4 แล้วก็ปีหน้าเนี่ยเรามีการตั้งเป้าไว้ในภาพรวมของตัวแทนจำหน่ายเนี่ยประมาณสัก300ล้าน
ครับ
จากปีนี้เราตั้งไว้แค่50ปีหน้าเราตั้งไว้500 300ล้านครับผม
ครับ Dentiste กับ Smooth E นี่เราทำอะไรกับเขาบ้างครับดีลนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ
ครับจริงๆเราดูแลกิจกรรมทางการตลาดและดิจิทัลให้เขามานะก็ 4-5 ปีแล้วตั้งแต่ช่วงก่อนโควิดนิดหน่อยนะก็ช่วงโควิดเนี่ยมันก็มีเจ้าที่เป็นตัวแทนจำหน่ายในบางเขตเขาเลิกทำไป
ครับ
ก็เราก็ได้มีโอกาสนะได้เข้าไปทำตรงนั้นก็ทำมาสักปีกว่าเกือบ2ปีลูกค้าก็ให้โอกาสเราในการทำทั่วประเทศกับเขา ก็จะทำให้ดีที่สุดตามที่ลูกค้าให้ความไว้วางใจกับเราครับผม
ครับสัญญาของSmooth E กับ Dentiste นี่ยาวแค่ไหนครับ
สัญญา2ปีครับสัญญา Distributor ครับ
ครับมูลค่าเท่าไหร่ครับ
ที่ plan นั้นไว้เนี่ยต่อปีอยากจะได้สัก 250-300 ล้านครับผม
อืมปกติแล้ว สัญญาลักษณะนี้นะครับเราจะมีการรับรู้รายได้หรือว่ามีการนับรายได้ยังไงครับ
ทยอยเป็นรายได้จากการจำหน่ายสินค้านะครับก็คงจะต้องเป็นรายเดือนนะก็ตั้งเป้าว่ารายเดือนก็เฉลี่ยประมาณสัก
ครับ
20-25 ล้านต่อเดือนครับผม
ครับอย่างปีที่แล้วธุรกิจตัวนี้นี่รายได้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
จริงๆเราเพิ่งเริ่มก่อนกลางปีที่แล้วนิดหน่อยเท่านั้นเองก็ไม่เยอะเลยครับเพราะว่าปีนี้เราตั้งเป้า50ล้าน
ครับ อืม
เท่านั้นเองครับ
ครับแต่ณสิ้นปีนี้นะครับคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ
ก็เนื่องจากเราได้แต่งตั้งเป็น
ครับ
ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะก็เริ่มทยอยตั้งแต่วันที่1ที่ผ่านมาก็ต้องเปลี่ยนหน้าบัญชี
อืม
เข้าไปคุยกับร้านค้าใหม่ก็คิดว่าตั้งแต่เดือนนี้แล้วก็3เดือนสุดท้ายคิวสุดท้ายที่เหลือก็คิดว่ารายได้จากเดิมเฉลี่ยเดือนละ 4-5 ล้านก็อาจจะเป็นสักเดือนละ 10-15 ล้านครับ
ครับถือว่าโต
ของปีนี้นะใช่เพราะว่าถ้าเรามองว่าปีหน้าเนี่ยเรา full loop แล้วเรากะว่าเดือนหนึ่งเราตก 20-25 ล้านเนี่ยตอนนี้ก็คงต้องค่อยๆทยอยไต่แล้วล่ะอาจจะสัก10 15 18เนี่ยครับ
ครับถือว่าโตเยอะมากเลยนะครับ
ครับผม
ครับ
จริงๆแบรนด์ดีด้วยครับสินค้าก็ดีครับผม
ครับ นอกจากSmooth E Dentiste แล้วครับเป้าหมายในการเติบโตของธุรกิจนี้นะครับเรื่องของ Distributor เนี่ยครับ
มีแน่นอนครับจริงจริงมีแน่นอนครับก็ในอนาคตเราก็มองว่าถ้าเรามีโอกาสเราก็อาจจะอยากเพิ่มลูกค้านะแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้หลายๆท่านถามเนี่ยเราก็มองว่าเราอยากจะโฟกัสกับตรงนี้ก่อนนะก็ถ้าลูกค้าให้ความไว้วางใจกับเราเราก็อยากจะโฟกัสแล้วก็ให้ความไว้วางใจกับลูกค้าว่าต้องมั่นใจว่าการ
เป็นยังไงครับ
transition มาเปลี่ยนเราเนี่ยเป็นเราเนี่ยงานเขาจะต้องต่อเนื่องแล้วเติบโตแน่นอนครับผม
ครับอันนี้คือธุรกิจที่1นะครับไปดูธุรกิจที่2คือธุรกิจอะไรนะครับ
ใช่ครับ เมื่อกี้ที่บอกว่าโตมาประมาณสัก100 กว่าเปอร์เซ็นต์นะก็อย่างพนักงานขอพูดรวมกันเนาะพนักงานแนะนำสินค้ากับพนักงานจัดเรียงสินค้า
ครับ
หลักๆมันก็คือจะเหมือนงาน outsourcing พนักงานขาย
อืม
พนักงานเติมของที่ห้าง พนักงาน PC ตามห้างต่างๆนะอันนี้ก็ยังเติบโตที่เติบโตเพราะว่าในส่วนของงาน Key Account เราเรียก Key Account นะก็คืองาน
ครับ
outsourcing เนี่ยมูลค่างานหนึ่งเนี่ยมันใหญ่อยู่แล้วเพียงแต่ว่าก่อน IPO เนี่ยเราไม่ค่อยได้เข้าไป pitching bidding งานใหญ่ เราก็จะอยู่ไซส์ประมาณสัก100 200 300 ล้าน แต่พอเรา IPO เราเริ่มมีทุนนะเราก็เริ่มขยับมา pitching งาน outsourcing สัก 400 500 600 คนนะแล้วเราก็หวังว่าปีหน้าเราจะเริ่มเข้าไป pitching งานเป็นพันคนครับผม
ครับสาเหตุอะไรครับที่ทำให้ธุรกิจนี้เนี่ยรายได้โตจากปีที่แล้ว เป็น 100%เลยนะครับ
ด้วย ใช่ด้วย sizing มูลค่าของมันเลยครับ
ครับ
ปกติงานพนักงานบริษัทใหญ่ๆเนี่ยมัน ผมมองว่าสัก 500 600 คนเนี่ยเป็นกลางๆเกือบใหญ่ ถ้าใหญ่จริงๆต้องเป็นพันคน เพราะฉะนั้นถ้าวันหนึ่งเราลงมาอยู่ในเรื่องของ industry ตรงนี้ครับด้วย sizing ด้วย nature ของงานมันมูลค่ามันใหญ่อยู่แล้วครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยเราอาจจะไปโฟกัสงานที่เป็นแคมเปญซะส่วนใหญ่ แล้วก็วันนี้เราคิดว่าเรามีตังค์แล้วมีต้นทุนแล้วเราก็คิดว่าเราน่าจะมา pitching bidding ตรงนี้ได้ ที่มาเข้ามา pitching bidding เนี่ยไม่ใช่เพราะเรามีทุนอย่างเดียวเนาะเราก็พยายามจะขายความต่างด้วย อย่างถ้างาน outsourcing พนักงานเยอะๆอาจจะเห็น outsourcing พนักงานที่อยู่ในตลาดก็ต้องยอมรับว่า ยังไงเดีย เราไม่ใช่ HR solution company เหมือนเขา
ครับ
เราเป็น sales and marketing solution company คุณอยากให้เรา recruit คนหาคนให้คุณอย่างเดียว หรือคุณอยากให้เราหาคนมาเพื่อให้คุณ deliver KPI เราเองไปโฟกัสที่ KPI สำหรับงาน sales and marketing KPI ของเราเนี่ยหลักๆอาจจะไม่ใช่เรื่อง turnover ของพนักงาน แต่ KPI ของเราคือยอดขายของคุณ
ครับ
ครับผม
อนาคตครับธุรกิจนี้ครับมองเป้าหมายการเติบโตเป็นยังไงบ้างครับ
ที่ตั้งเป้าไว้นะครับก็จริงๆถ้าพูดแผนยาวหน่อย3ปี5ปีผมมองว่า portion ตรงนี้อาจจะได้ไปสัก ผมว่าสัก 2,000 อย่างเงี้ยคงมี 2,000 ถึง 4,000 ล้านผมว่าเห็นนะครับ
เฉพาะธุรกิจนี้ธุรกิจเดียว
เฉพาะธุรกิจนี้ใช่ครับ
ครับอันนี้เพิ่งจะเป็นธุรกิจที่2เองฟังดูน่าประทับใจมากเลยนะ
ใช่ครับ
ครับอีก3ธุรกิจที่เหลือเป็นยังไงครับ
ครับเมื่อกี้นี่คือ2อันรวมกันแนะนำสินค้ากับจัดเรียงเหลืออีก2อันเนาะก็คือกิจกรรมทางการตลาดและดิจิทัลแล้วขออนุญาตพ่วง
ครับ ครับ อา
Packing and Logistics ไปด้วย
ได้ครับ
จริงๆ Packing and Logistics เนี่ยต้องบอกว่ามันมีงานหลายประเภทที่บางที ถ้าเรานึกถึง kiosk พวกเครื่องสำอางตามหน้าห้างบูธวัตสัน
ครับ
ลูกค้าจะสงสัยว่าเอ๊ะใครเป็นคนยกไปตั้งยกมาเก็บแล้วเขาเปลี่ยน inkjet แล้วเขาเอาไปเก็บไว้ไหนเราเอง
ครับ
เพราะปกติลูกค้าไม่ได้เก็บเองหน้าที่เราคือดูตรงนั้นให้แล้วก็ส่งของ
อืม ครับ
แต่ก็แน่นอนว่าธุรกิจนี้อาจจะไม่ใหญ่มากนักนะฮะแล้วก็ในเรื่องถ้าไปดูใน MD&A จะเห็นว่ารายได้มันอาจจะลดลงด้วยซ้ำนะก็แต่จริงๆที่เปิดตรงนี้เอาไว้เนี่ยเพราะเราก็คิดว่าวันหนึ่งถ้าเราได้เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเต็มตัวเราก็อยากมี
ครับ
business ในเรื่องของการทำ packing logistics มา support งานของเราด้วยซึ่งเดี๋ยวอันเนี้ยอาจจะมองต่อไปอนาคตว่ามันจะมาต่อเชื่อมกับตรงนี้ได้ไงบ้าง
ครับ ครับ
นะ แต่ส่วนอันนึงที่ยังทำอยู่ก็คือกิจกรรมทางการตลาดและดิจิทัล ถ้าพูดภาษาทั่วไปก็อาจจะเข้าใจว่างานอีเวนต์
อืม
งานโรดโชว์งานเอเจนซี่อันนี้ยังทำอยู่นะก็เป็นงาน
ครับ
on off ก็ ที่เห็นในงบอาจจะเห็นว่าไม่ค่อยโตสักเท่าไหร่ จริงๆก็ จะพูดว่าไงดีอะตอนนี้อยากจะเก็บเอาไว้และนี่คือหนึ่งเรื่องที่ MCA อยากจะทำคือเราอยากจะ transform เรื่องธุรกิจกิจกรรมทางการตลาดและดิจิตอลเนี่ย digital transformation มันซะ AI transformation มันซะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวอาจจะปีหน้า ผมมองว่าเดี๋ยวถ้า Opp Day Q1 ปีหน้าเรื่องนี้น่าจะเห็นภาพชัดขึ้น เพราะว่าเรามองว่า อย่างเงี้ยฮะพอเรามีงาน event organize งานโรดโชว์อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโหเรามา 200 ล้าน
ครับ
งานหนึ่งอาจจะล้าน 2 ล้าน 3 ล้านอ่ะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีsizing มันลดลงมาหน่อย volume มันเยอะคำถามคือเรา pitching งานเยอะๆ เดือนหนึ่งเฉลี่ยเรา100โครงการ พองานเยอะขึ้นเราก็ต้องจ้างครีเอทีฟเพิ่ม จ้างกราฟิกเพิ่ม จ้างนู้นเพิ่มจ้างนี้ต้นทุนมันตามกันหมดเลย
อืม
แล้วเราเองก็มองว่าส่วนหนึ่งลูกค้าก็อยากจะเกียร์ไปดิจิตอลด้วย ถ้าอย่างนั้นแล้วทำไมเราไม่transform มาเลยล่ะ
ครับ
ไปเป็นดิจิตอลแล้วก็ AI แล้วเอามาช่วยในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพ ลดคนในการทำงานนะแล้วก็อาจจะไปต่อยอดธุรกิจเราในอนาคตได้ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมภาพรีวิวธุรกิจทั้งหมดของ MCA นะครับ
ใช่ครับ
ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันนะมาสรุปกันอีกรอบหนึ่งฮะรายได้ณจนถึงวันนี้เราคุยกันยังไม่จบไตรมาส3นะผ่านไป2ไตรมาส2ไตรมาสประกาศงบไปแล้ว ผลประกอบการครึ่งปีแรกเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ตามเป้าครับผมเกินเป้านะอยู่ที่
ครับ
311 ล้าน ปีนี้เราตั้งเป้าว่า 614 แต่ณวันนี้ที่เห็นนะคิดว่า over แล้วแน่นอนนะครับก็
ครับ
ที่ over ก็คงจะต้องบอกว่าส่วนหนึ่งคือมาจาก ตัวแทนจำหน่าย จากเดิมเราตั้งเป้าว่า 50 ล้าน
อืม
ตอนนี้คิดว่ามันน่าจะเกินไป 50% แล้วครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนธุรกิจกิจกรรมทางการตลาดและดิจิทัลพนักงานจัดเรียงสินค้า แล้วก็พนักงานแนะนำสินค้า ก็คิดว่าน่าจะได้ตามเป้าในส่วนของปีนี้ เพราะนั้นคิดว่า over deliver แน่นอนครับ
ครับตั้งแต่เราทำธุรกิจมาครับปีนี้เปรียบเทียบกับปีก่อนๆหน้านี้นี่ถือว่าเยอะถือว่าน้อยกว่าปีก่อนๆยังไง
All time high ปีนี้ จะพูดไง all time high ของเรานะก็ ทุกไตรมาสผมยังมองนะ ทุกไตรมาสตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปอีกหลายไตรมาสเลยจะเจอ all time high ไปเรื่อยๆส่วนหนึ่งก็คงต้องบอกว่าในเรื่องของธุรกิจใหม่ที่เข้ามาด้วย
ครับ
ส่วนที่ 2 คือการ outsourcing พนักงานที่เข้ามาด้วย เพราะฉะนั้น2 key หลักอันเนี้ยมันทำให้รายได้เนี่ยยังโตไป ทีเนี้ย outsourcing จะโตไปถึงเมื่อไหร่ล่ะนะก็
อืม
IPO นี่แหละได้เงินมาเกือบ
ครับ
200 ล้าน ตอนนี้ยังเพิ่งใช้ไปได้ครึ่งเดียวเองครับ เพราะนั้นก็ยังมีตังค์ outsource อยู่ครับ เพราะถ้ามีลูกค้าคนไหนสนใจจะจ้างก็ เชิญได้เลยนะครับ
ครับ อ่ะไปดูกันนะคือโอ้โฮผ่านไปครึ่งปีนี่โตก็เยอะขนาดนี้นะครับแล้วปีต่อๆไปล่ะครับมีเป้าหมายในการเติบโตเนี่ยมองเป้าหมายการเติบโตไว้เป็นยังไงบ้างจะโตเท่าไรครับทุกวันนี้คือเปรียบเทียบปีที่แล้วนี่คือโต
ครับ
ก็เห็นบางธุรกิจเป็น 100%นะครับ
ใช่ ใช่ใช่
เป้าหมายมันใหญ่มากนะครับแล้วปีหน้านี่จะโตได้ระดับนี้ไหมครับหรือว่ามองไว้ยังไงครับ
ใช่ ใช่ ประชุมผู้ถือหุ้นอย่างนี้ละกัน
ครับ
ตอนประชุมผู้ถือหุ้นแล้วก็ Opp Day ก็ได้มีแจ้งผู้ถือหุ้นแล้วก็นักลงทุนไป ปีนี้เราตั้งเป้าโตกว่าปีที่แล้ว 30% แต่ปีหน้าเราตั้งเป้าโตกว่าปีนี้ 60% เราตั้งเป้าปีหน้าที่
อืม
979 ล้าน ก็ถ้าเป็นไปได้อยากจะแตะพันล้านเลยปีหน้า ใช่ครับ
ครับปีนี้ประมาณ600ล้าน
600 กว่าใช่
ปีหน้า1,000ล้าน
ใช่
แปลว่าจะโตจากปีนี้อีกประมาณ 60%
60% ที่ตั้งเป้าไว้ใช่ครับ
ครับ อะไรที่ทำให้เรามั่นใจขนาดนั้นครับ
ก็หนึ่งคือธุรกิจใหม่ในเรื่องของการเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ต้องขอบคุณลูกค้าอีกแหละก็สินค้าเองก็ดี
ครับ อืม
การทำการตลาด Air War ของลูกค้าก็ดี แล้วเราก็เก่งในเรื่องของ Land War ด้วยที่จะไปช่วยสนับสนุนลูกค้า Growth Engine ด้วยสเกลมันเป็นทั่วประเทศนะฮะมันยังไงผมว่า
ครับ
Volume มันได้แน่นอน อันนี้อันที่ 1 อันที่2ถ้ามองว่าปีหน้าเนี่ย900
อืม
กว่าล้านเนี่ย1ใน 3 คืองานเป็นตัวแทนจำหน่าย
ครับ
ถ้ามองว่าอีก1ใน3ก็คือเป็นเรื่องของงาน outsourcing พนักงานนะก็อย่างที่บอกว่าปกติงาน เดี๋ยวถ้าใกล้ๆปลายปีบังเอิญว่าตอนนี้กำลัง September เดือน9เนาะเดี๋ยวถ้าเป็นสักเดือน 11 จะเห็นภาพแล้วว่า
ครับ
งานปีหน้าเนี่ยอะไร bid ได้ไม่ได้แล้วจะเริ่มเมื่อไหร่ยังไง
อืม
ซึ่งเราก็ตั้งเป้าตรงนี้ไว้ประมาณสัก1ใน3แล้วก็อีก1ใน3ก็เป็นงานกิจกรรมทางการตลาดที่เป็นงานแคมเปญ on off นะ
ครับ
ก็เรียนตรงๆว่าตอนนี้เราโฟกัสงานใหญ่แล้วก็งาน outsource เพราะเรามองว่างานใหญ่ๆเนี่ยมันไม่ได้มีมาให้เรา pitching ตลอดเวลา
อืม
แล้วถ้าตอนนี้เราพร้อมเนี่ยการที่เราจะ leverage เงินทุนของเราเนี่ยเราก็ต้องลงทุนกับงานที่ใหญ่แล้วก็ก่อนนะเพราะเรายังมองว่าลูกค้าหลายคนถามว่าทำไมไม่กลับไปโฟกัสงานแคมเปญ on off margin มันดีนะ
ครับ
ก็ไม่ใช่ทิ้ง แต่ผมมองว่างานใหญ่มันไม่ค่อยมาเดี๋ยวเก็บงานใหญ่ก่อนเดี๋ยวงานเล็กมีให้
อืม
bid เรื่อยๆเดี๋ยวไม่พลาดแน่นอน
ครับพูดถึงรายได้โตแล้วครับไปพูดถึงกำไรบ้างกำไรเป็นยังไงบ้างที่บอกว่า margin ธุรกิจเนี่ยเปลี่ยนไป มีการเพิ่มมีการลดยังไงกำไรที่เรามองไว้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมก็ ขณะที่รายได้เนี่ยโตประมาณสัก 40 กว่าเกือบ 50% นะแต่ก็ต้องบอกว่า
ครับ
GP แล้วกันเนาะ
ครับ
Gross Profit ของเราเนี่ยถ้านับ 6 เดือนแรกปีแล้วอยู่ประมาณสัก 22 กว่า
อืม
แต่ปีนี้อยู่ที่ 18 กว่านะครับสาเหตุที่หล่นลงมานะก็ส่วนหนึ่งคืองาน outsourcing นะครับก็อย่างที่บอก GP มันอาจจะไม่ได้สูงมากแลกกับระยะสัญญาที่ยาว
ครับ อืม
กับมูลค่าสัญญาที่ใหญ่นะก็ในภาพรวมของทุก service ของเราเนี่ย GP อยู่ที่ประมาณสัก 18% กว่า 18.5% ครับ
ครับรายได้จาก IPO ได้ประมาณ200ล้าน
ใช่ครับ
เมื่อสักครู่นี้บอกว่าใช้ไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ
ครึ่งเดียวใช่ครับ
ครับเอาไปลงทุนอะไรบ้างครับ
ครับ หลักๆเลยเป็น working cap
ครับ
นะฮะอย่างการทำงาน outsourcing อย่างที่บอกครับการรับพนักงานมา 400-500 คนเนี่ยพนักงานไม่มี credit term สิ้นเดือนมาต้องจ่ายแต่เรากับลูกค้ามี
ครับ
credit term 60 วันบ้าง กว่าจะจ่ายกันเสร็จก็ 75 วันบ้างนะครั
ครับ
ก็หลักๆก็คือไปเป็น working cap นะฮะประมาณนั้น
อืม ครับมีไปลงทุนไปซื้อโครงการหรือว่าไปอะไรเพิ่มเติมด้วยไหมครับ
ครับมีครับผมแต่ว่าจริงๆอยู่ใน process ในการคุยอยู่เราเองกะว่าเราจะไปไม่ใช่คำว่า take over นะไปซื้อหุ้นของproduction house
อืม
ที่เขาทำด้าน printing and โครงสร้าง
ครับ
คือเราทำกิจกรรมทางการตลาด FMCG ฮะและ channel ที่เราทำเนี่ยมันค่อนข้างกว้าง
อืม
แล้วเราก็มองว่าเอ้ยไหนๆดิจิตอลก็จะมาเฮ้ยเราทำอะไรที่ดิจิตอลมันทำไม่ได้ดีกว่า คืองาน printing เนี่ยแหละ งานป้ายงาน POP งาน POSM นะก็มี partner เนี่ยเป็นซัพพลายเออร์เรามาเป็น 10 กว่าปี แล้วเราก็รู้สึกว่าเรามั่นใจคุณภาพเขาอะไรเงี้ยเราก็เลยคุยว่าถ้างั้นผมขอไปซื้อหุ้นได้ไหมสัก
ครับ
50%แล้วก็เขาก็ยินดีที่จะไปกับเรา ก็คิดว่าปีนี้แหละนะฮะอาจจะ1มกราปีหน้าน่าจะเป็นการเปิด
อืม
Joint Venture อันเนี้ยก็คงจะเป็นอีกหนึ่งธุรกิจ ซึ่งปีหน้าเป็นปีแรกที่เราจะเพิ่ม projection ตรงเนี้ย30 ล้าน
ครับ
รายได้ครับผม
ครับเราเห็นเป้าหมายในระยะสั้นไปแล้วเห็นภาพการลงทุนเห็นภาพเป้าหมายในปีหน้าไปแล้วทีนี้อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยครับถึงเป้าหมายระยะยาวบ้าง3ปีถึง5ปีต่อจากนี้ไปเนี่ยครับปีนี้รายได้ตั้งเป้าไว้ประมาณ600ปีหน้าบอกว่าจะ1,000แล้วอีก3-5ปีนี้จะเป็นเท่าไรครับ
ได้ครับก็จริงๆต้องขออนุญาตแชร์อย่างนี้ก่อนนะครับก็จริงๆเดิมทีไม่ค่อยอยากพูดเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่ากลัวพูดไปแล้วคนจะเอ๊จริงหรือเปล่าทำได้จริงไหมแต่ต้องขอบคุณประธานบอร์ดนะของ
ครับ ครับ
MCA คือดร.กนกพรนะก็เธอก็บอกว่าเฮ้ยเราต้องกล้าพูดสิมันต้องมี ambition ให้กับนักลงทุนนะลองพูดเลยแล้วกันนะก็จริงๆเราตั้งเป้าว่าอีก5ปีเราอยากจะให้
อืม
MCA ไปอยู่ในจุดที่อยู่ที่ 4,000 ล้าน
ครับ
มูลค่ารายได้ครับผม ครับ
ครับ จาก600ล้านไป1,000ล้านแล้วก็ไป4,000ล้านนะครับอะไรจะกลายเป็นเครื่องจักรสำคัญครับที่ทำให้ธุรกิจของ MCA เนี่ยเติบโตจนหารายได้จนถึงเป้าที่วางไว้ครับ
ครับก็คงมีเป้าด้านรายได้แล้วก็เป้าด้านกำไรนะก็ถ้ารายได้เนี่ยงาน outsourcing เนี่ยเราเห็นละโอกาสนะว่าเราจะต้องไปจับตรงไหนบ้างแล้วก็แต่ละงานก็หลายร้อยล้านอันนี้ถ้าเรา
อืม ครับ
bid ได้เรายังมีเวลาอีก 4-5 ปี ถ้าเรา bid ได้สักปีละงานผมก็คิดว่าเราก็มั่นใจว่าเราไปถึงเป้าในด้านงาน outsourcing ธุรกิจตัวแทนจำหน่ายผมมองว่าก็มี potential มากนะผมมองว่ายิ่งยากผมมองยิ่งคนยิ่งมองหาคนที่มาทำ
ครับ อืม
นะก็มันยากตรงไหนยากตรงการกระจายยากตรงการเก็บเงิน
อืม
ยิ่งเศรษฐกิจไม่ดีนี่ยิ่งเก็บเงินยากแล้วเราจะมีวิธีการไปช่วยในเรื่องของกิจกรรมทางการตลาดยังไงบ้างเราคิดว่าอันเนี้ยเรามีแล้วเราแตกต่างจากคนอื่น
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยหนี้ไม่สูญแน่นอนเพราะฉะนั้น ปกติเวลาเราทำ nationwide campaign เนี่ยมูลค่ามันก็ใหญ่ผมมองว่า 2อันเนี้ยมันจะเป็น
ครับ
growth engine เนี่ยที่ทำให้รายได้เราไปถึงเป้าตรง 4,000 ล้านได้ แต่ก็แน่นอนอย่างงาน distributor หรือว่าในส่วนของงาน outsourcing เนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดด้าน GP ถ้าไปมองในงบ MD&A ก็จะเห็นว่า GP อยู่เฉลี่ยประมาณสัก 15%
ครับ
นะแต่ถ้าถามว่าแล้วอะไรที่มัน high margin ล่ะก็ยังต้องบอกว่าเป็นงานแคมเปญนี่แหละ on off เพราะฉะนั้นงานแคมเปญเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เรายังจะไม่ทิ้งด้วยแต่เราจะเพิ่มประสิทธิภาพมันยังไงและจะ
อืม
transform ด้วยดิจิตอลและ AI กับมันได้ยังไงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ บังเอิญว่าปีนี้ผมอยากจะทำทุกอย่างอะฮะแต่ว่าพอเจอตัวแทนจำหน่ายมาก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตอนนี้เอาโฟกัสงานที่ได้แล้วก่อนกับงาน
ครับ อืม
Key Account แต่เดี๋ยวปีหน้าเรื่องของงานดิจิตอลกับ AI แน่นอนครับ
ครับที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้ดูเหมือนว่าจะมีบางเรื่องที่อาจจะเป็นความไม่แน่นอนนะอย่างเช่นเรื่องของเศรษฐกิจหรือว่าเรื่องของ AI ที่จะเข้ามา disrupt เนี่ยนะครับเรามองธุรกิจของเราว่ามีอะไรที่เป็นความเสี่ยงเป็นความท้าทายบ้างแล้วตอนนี้เนี่ยเตรียมพร้อมรับมือกับเรื่องพวกนี้ยังไงครับ
ครับก็ผมมองว่าหนึ่งเลยเนี่ยเรื่องของการแข่งขันนะก็เราก็ต้องถามตัวเองว่าเราอยากจะไปแข่งขันกับฟรีแลนซ์ไหมหรือ Organizer ที่เป็น Owner Own เองไหมความคล่องตัวเราสู้เขาได้ไหมผมมองว่าเราอาจจะเล่นอีกตลาดหนึ่งของเรามากกว่าเช่นเราอาจจะมองไปในส่วนของตลาด MNC
ครับ
ลูกค้าที่เป็นต่างชาติบิดเซ็นสัญญากันที2ปีอย่างล่าสุด พูดได้ครับเรื่องของสัญญามอนดาเลสอย่างเงี้ยก็ช็อกโกแลตก็ปีละ35ล้านปีละ1ล้านเหรียญเนี่ยก็สัญญา2ปี
ครับ
ทีเนี้ยแต่เราก็มองอีกแล้วว่าวันเนี้ยเราคุยกันในเรื่องของแต่ traditional marketing activity กิจกรรม
อืม
event roadshow แต่ ไม่มีใครปฏิเสธเลยว่าดิจิตอลมันจะมาอย่างลูกค้าหลายคนพูดเลยว่าผมจะเทงบของผมทุกอย่างไปลงที่ดิจิตอลแล้วนะคุณโอ๊ต
ครับ อืม
ผมอาจจะไม่ไปซื้อสื่อแบบนั้นแล้วนะเราก็เห็นแหละเพราะฉะนั้น ก็ ไม่รอให้มันมา disrupt เราแน่นอนเดี๋ยวเราต้องเริ่มทำแน่นอนครับขอเก็บไว้ก่อนเรื่องนี้
ครับ ครับ ได้ครับแล้วก็เรื่องเศรษฐกิจนะฮะว่าปีนี้เนี่ยเราคุยว่าเศรษฐกิจไทยอาจจะไม่ดีแล้วก็ลูกค้าของ
ครับ
MCA ก็เป็นลูกค้าในกลุ่มแบบ consumer ซะเยอะเลยนะครับอาจจะกระทบกับกำลังของผู้บริโภคหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าเรื่องเศรษฐกิจนี้เรากังวลไหมแล้วเรารับมือกับเรื่องนี้ยังไงครับ
ก็เราก็มองว่าที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับเนาะไหนจะน้ำท่วมด้วยไหนจะอะไรด้วยเนี่ยมันก็อาจจะเศรษฐกิจก็อาจจะไม่ได้คล่องตัวอย่างที่เราคิดนะแต่เราพยายามจะมองงี้ฮะว่าเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยถ้าเราไปช่วยเขาขายของอ่ะธุรกิจเราก็ต้องดี
ครับ
นะครับความต่างมันอาจจะอยู่ที่ว่าด้วยเม็ดเงินกับด้วยการต่อรองเศรษฐกิจไม่ดีลูกค้าอาจจะขอต่อราคาเยอะหน่อย
ครับ
นะแต่ผมมองว่าถ้าสุดท้ายแล้วเราเป็น partner เขาไปช่วยเขาขายของเศรษฐกิจไม่ดีธุรกิจเราก็ดีครับผมธุรกิจดีเราก็ไปต่อกับเขาครับ
ครับสุดท้ายนี้ครับอยากให้ฝากถึงนักลงทุนหรือว่าผู้ถือหุ้นนะครับที่กำลังสนใจหุ้นของ MCA หน่อยฮะว่านับจากนี้ไปนะครับเราจะสามารถคาดหวังอะไรจากการเติบโตของ MCA ได้บ้างนะครับ
ครับผมก็ในนามของผู้บริหารของ MCA นะก็อย่างที่เมื่อกี้เล่าสักครู่เราเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องการหาธุรกิจใหม่ๆนะก็สรรหารักษาต่อยอดอันนี้คือกลยุทธ์ในการทำธุรกิจของ MCA สรรหาลูกค้าใหม่ๆนะลูกค้าปัจจุบันเรามีอยู่100กว่าแบรนด์เราก็อยากจะเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆเพิ่มอุตสาหกรรมที่นอกเหนือจาก FMCG รักษาแน่นอนงานบริการเนี่ยเราอยากจะ maintain ในเรื่องของคุณภาพงานให้ดีที่สุด retain earning recurring client คือสิ่งที่เราโฟกัสต่อปีไม่อยากให้ต่ำกว่าปีละ 70-80% แล้วก็สุดท้ายคือต่อยอดไม่ว่าจะเป็นการต่อยอดในเรื่องการ upselling cross selling ในอุตสาหกรรมหรือในบริการที่เรามีอยู่หรือการเพิ่มในเรื่องของธุรกิจใหม่ๆก็นักลงทุนก็มั่นใจได้ครับ ที่ผ่านมาผมมองว่าเราเริ่มลงทุนไปเยอะแล้วเดี๋ยวตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเราจะเริ่มเก็บเกี่ยวแล้วครับยังไงฝากหุ้น MCA ด้วยครับ
ได้ครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณภักดีแล้วก็หุ้น MCA ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ